สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเช้าวันนี้ตรงกับวันที่ 21 ธันวาคมนะครับ เมื่อวานนะครับ ไม่ได้อัปเดตให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ชมนะครับ ก็เลย ยามเช้านะครับ ช่วงสายๆ นะครับ เช้ามาก็นะครับ มัวแต่ลงมือนะครับ ทำงานนะครับ ก็เลยเมื่อวานก็เร่งงานนะครับ ไม่ได้อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ก็อัปเดตให้ชมกันนะครับ ช่วงนี้ ดูน้ำนะครับ น้ำก็เริ่มจะออกเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วครับ นี่นะครับ แต่ยังไม่ใสนะครับ ข้างล่างนะครับ ดินเป็นลักษณะเป็นดินทรายนะครับ ทรายเหมือนจะแดงๆ นะครับ ลูกรังแล้วก็มีสีดำนะครับปน ซึ่งทำให้น้ำนะครับขุ่นนะครับ ก็ต้องอีกสักพักนะครับ อาจจะใสก็เป็นได้นะครับ อย่างเช่นหลุมขนมครกด้านโน้นก็ใสอยู่นะครับ อ๋อ นี่นะครับ พาท่านผู้ชมนะครับ ได้ก็เริ่มเก็บงานตามนะครับ เรื่อยๆ นะครับ ส่วนการขุดก็จะมีเบิมมีตะพักนะครับ มีตะพักนะครับ บางช่วงก็จะกว้างหน่อยนะครับ เพื่อที่จะเวลาลงไป หรือว่าไว้เป็นระบบนิเวศนะครับ ให้กุ้งหอยปูปลาเช่นเดิมนะครับ โอ้ ทางนี้ก็เป็นรถลอกคลองนะครับ ไม่ใช่รถทีมงานของเรานะครับ เป็นคลองสาธารณะนะครับ พอดีมาขุดใกล้กัน <laughs> นะครับ นี่นะครับ เป็นบ่อ ฟรีฟอร์มนะครับ สไตล์ฟรีสไตล์นะครับ ตามจินตนาการนะครับ คดโค้งคดเคี้ยวนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ ตรงนี้อาจจะใสหน่อยนะครับ ถ้าขุดลึกเกินนะครับ ข้างล่างจะเป็นดินทรายนะครับ จะไม่ค่อยดีนะครับ น้ำไม่ใสเช่นที่เจาะสะดือน้ำนะครับ เจาะสะดือน้ำลงไปแล้วมีเหมือนดินเลนสีดำๆนะครับ น่าจะเป็นทรายนะครับ เป็นทรายดำ นี่ที่เจาะก็เลยนะครับ ถ้าเป็นบ่อต่อไปคงจะเจาะไม่ได้นะครับ ต้องเจาะลึกไม่ได้ก็น่าจะขุดได้ขนาดเดียวกันนะครับ ความลึกก็อยู่ที่ชั้นแรกก็ 1 เมตรนะครับ ชั้นที่ 2 2 เมตรเป็น 3 เมตร เป็น 4 เป็น 5 แล้วก็หลุมขนมครกที่เราเจาะหรือว่าสะดือน้ำตรงกลางที่มีน้ำนะครับ เจาะลงไปประมาณ 2 เมตรก็ 6 7 นะครับ เป็น 7 เมตรก็โอเคแล้วนะครับ ไม่มีหินนะครับ แต่จะมีทรายแทนนะครับ เป็นทรายแทน อยู่ระหว่างเคลียร์พื้นที่ด้านโน้นนะครับกอไผ่นะครับ ก็จะขุดสระอีกลูกนะครับ ขุดสระขนาดนี้นะครับ 3 ลูกนะครับ 3 ลูก เพราะว่าดินพื้นที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับ ลืมบอกพิกัดไปนะครับ พิกัดนะครับอยู่ที่บ้านวังยางใต้นะครับ ตำบลวัดธาตุ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคายนะครับอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับ นะครับ นี่ก็เกาคร่าวๆไว้นะครับ ยังไม่ได้รีดนะครับ เพราะว่ารอให้แห้งก่อน ถ้ารีดช่วงนี้นะครับ ดินจะติดปุ้งกีซึ่งเกาไปเป็นไว้เป็นนี้แล้วนะครับ ก็จะไล่รีดอีกทีนะครับ เพื่อให้มันแน่นนะครับ ตรงนี้ก็น้ำจะใสดีมากเลยนะครับ พื้นที่ทั้งหมดก็ 16 ไร่โดยรวมนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ เป็นพื้นที่ข้างหน้านะครับ หน้าแคบแล้วจะกว้างมาด้านหลังที่ผมยืนอยู่นะครับ หน้าแคบข้างหน้าก็อยู่ที่ประมาณ 50 เมตรได้นะครับ ข้างหลังก็น่าจะเป็น 100 เมตรนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระโบราณ สระเก่า ซึ่งเจ้าของเดิมท่านได้ขุดไว้นะครับ ใช้แทรกเตอร์ดันนะครับ สมัยช่วงยังไม่มีแมคโครนะครับ ก็น่าจะหลายปีนะครับ ตามที่ผมได้เห็นแถวบ้านนะครับ ก็ยังจำความได้ น่าจะ <laughs> อายุตอนนั้นน่าจะ 6-7 ขวบนะครับ ก็เห็นรถแทรกเตอร์ครั้งแรกนะครับ ที่มาดันทำไอ้สระสาธารณะนะครับ แถวหมู่บ้านนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผมก็อายุประมาณ 50 ปีแล้วนะครับ น่าจะไม่ต่ำกว่า 40-50 ปีนะครับ <laughs> ก็ไม่ลึกนะครับ ตื้นๆ นะครับ น้ำก็จะมีประมาณแค่เข่าหรือมั้งนี่ ก็น่าจะมีปลา มีปลาไหลอยู่ เอียน ก็ซึ่งมีต้นไม้เป็นธรรมชาติอยู่นะครับ นี่มีต้นประดู่ ต้นชุมแสง ต้นอะไรที่ไว้ให้นกให้นี่กินได้นะครับ ก็เป็นโลเคชั่นอย่างดีเลยนะครับ มีเกาะจอมปลวกอยู่ตรงกลาง โอ้ บรรยากาศได้เลย ก็พาท่านผู้ชมได้มาชมเนาะ เอา พบกันอีกครั้งนะครับ คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตพักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ